ทีมงานรถไถซิ่ง ออกนำหน้าก่อน สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ม้างแล้วเบิด เอาเสาลงเบิดพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ ช่างกำลังขนไม้ออกเมือนา รถได้จังว่ารถไถซิ่ง สอง สี่ ห้า รถทั้งหมดอะเจ็ดคันพี่น้อง ช่างก็เจ็ดคน คนละคันเลยเนาะ พากันขนไม้ออก เขาเจ้าฟ้าวเร่งอยากให้มันแล้วเนาะ สี่มื้อนี้เด้พี่น้อง เขาเจ้าก็ฟ้าวอยากฮับเงินหั่นล่ะเนาะ เฮ็ดแล้วไวก็ได้พักผ่อนไว แต่ว่าเหล็กตะปูนี่บ่อยากให้เว้า ย่างไปแถวนี้นะ หลายแฮงพี่น้อง สาวหลอยซื้อน้ำมันมา 7 ลิตร ใส่คันละลิตร มื้อนี้ช่างผู้สิเฮ็ดเขาเจ้าก็สิมาอันให้ สั่งเครื่องของให้
จะให้ 10 27 เมตรพู้นแหละ
ขนใส่พี่น้อง
มา ทางกลับมา แต่บ่ทันมา
ไคดอกเจ็ดคันเนาะ เขาเจ้าเร่งให้ขนก็น่าจะแล้ว ยังแต่อันเขาเจ้าเอิ้นอิหยังมันพี่น้องนะ ขาวมันบ่หรืออิหยัง ขาวหรือขางมัน
ไอ้ของลุงน่ะ เดินน่ะ บอกแต่หมู่เช็ครถเด้อ เจ้าของเขาก็ไป
อันเรายังเตรียมบ่อนอันให้เขาเอาไม้ไว้ รถพ่อใหญ่เลินแน่ รถพ่อใหญ่เลินน่ะสิแก้ง่าย รถเรามันยาว รถถ้าเราเหยียบน็อตเมื่อคืนนี่ แม่นคัก เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดกินถ่าช่างเนาะ สิเฮ็ดกินอยู่นาพู้นแหละ เพราะว่าเขาเจ้าแก่ไม้ออกนาแล้วก็แวะกินข้าวอยู่นาเลยจังซี้เนาะ เมื่อวานนี้ยาก มื้อนี้บ่ได้เฝ้าหมูแล้ว ปล่อยแต่เมื่อคืนนี้เขาไปบุญ ไปบุญธาตุโพน เหลือแต่โครง เหลือแต่ซาก เดี๋ยวสิเฮ็ดกินอยู่นาละบ่าว แวะกินอยู่นาเลย สิเฮ็ดกินเที่ยงอยู่นา มื้อนี้บ่ได้เผาหมู บ้านแม่รวยพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ซากบัดทีนี้ เข้าไปทางนั้นก็ก้างป่างเนี่ย ไอ้ยาเสามันพี่น้อง เด้ ปลวกมันเลีย มันก็หากินบ่อนจุดสำคัญคืออีหยังนี่นะ ตามหัวเสาตามอันนี้เนาะ แล้วก็สิได้ทำความสะอาดนี่บ่ได้ให้เว้า เบิ่งในหมู่เหล็กตะปู สาวหลอยก็สิได้ไปสั่งเหล็กเด้มื้อนี้นะ สิได้ให้เขามาส่ง สิได้เฮ็ด เขาเจ้ายังบ่ทันได้เอาอันนี้ลงเด้ ขาวบ่หรืออิหยังพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็สิก่อขึ้นไปอีก ก่อเสาเนาะ สภาพบ้านไม่เหลืออะไรเลย เป็นแต่ความทรงจำเนี่ยบัดนี้ บ้านแม่รวย สิได้ทาสีใหม่ แต่เพดานนี่ยังบ่ได้เว้าถึงพี่น้อง ให้มันแล้วหลังคาก่อนเนาะ ว่าสิเบิดเท่าใด เพดานก็เอาไว้หั่นแหละ คันเว้าได้เฮาก็ต้องอยากใส่เพดาน เพราะว่ามันจั่งบ่มีขี้ฝุ่น
มาตัวนี้ไปใส่อีกแล้วตัวนึงนี่เพิ่น
ไม้มันมีแต่แผ่นใหญ่ๆ หนาๆ เนาะ มันหนัก
สบายดีพี่น้อง
ทีมงานพ่อน้องเมย์
อยู่นาแหละพี่น้องเอ้ย
คันปลูกอยู่นา เขาย่านบ่อยากเข้ามาอยู่บ้านอยู่ มันฝุ่น <laughs> เฮ็ดแล้วพอออกอยู่นาบ่
โอ้ เฮ็ดแล้วออกอยู่นา ปลวกเป็นคือเก่า เฮ็ดเป็นปลวกอยู่บ่
บ่ได้หดทางตั้งแต่มาเฮือนน่ะ ฝุ่น จักสิว่าอิหยัง วงกบนี่ก็ยังดีๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าปลูกอยู่นาน่ะบ่ใส่อันวงกบไม้นะพี่น้อง เวลาฝนตกมันมักซึมย้อยลงเปื้อนเบิด ที่ใส่เป็นกระจกแก้วเอา ตรงเยี่ยมนะเนาะ เจ็ดคน เจ็ดคันพี่น้อง คันละคน เย้ เริ่มสิเสร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้ว แล้วก็สิได้จ่ายค่าช่างเด้อพี่น้อง 20,000 เนาะ
เฮ้ย มันสิมุ่นแฮงยุ่นแฮง
<laughs>
มาเอาลูกติ้งนี่ขึ้น
ก็ยังบ่ได้หลายปานใดเด้ มันหลายคันเนาะ คันละรถ คันละรถ นี่แหละ มันสิมายากนำมันกระเบื้องนี่แหละ พอระวังอย่ามันแตกเนาะ เขาเจ้าบอกว่าบ่ได้แช่ เพราะว่าสิเฮ็ดไวอยู่ คิดว่า เพราะว่าเฮาใช้ไม้อันเก่าเด้ เอาออกไปแล้วมันก็ได้ใช้ไม้อันเก่าเนาะ ที่สิปลูกเถียงอยู่นานะพี่น้อง ปลูกบ้านสวนอยู่นานะ ใช้ไม้อันเก่า เขาก็เลยแบบ เขาก็เลยว่าบ่แช่ มันบ่มีปวกหมากลง มันไปอยู่เหง้าตีนหัวคันไดเบิดปวกนะ ก็เฮาก็สิได้พ่นยาฆ่าปวกเนาะ คันไปแช่มันผัดบานเบิดหลังแล้วเนาะ เขาเจ้าก็สิเอาไปไว้ในนา เดี๋ยวสาวหลอยก็สิออกไปเบิ่งว่าเขาเจ้าไว้บ่อนใด เพราะว่ามันสิมีบ่อนหนึ่งยังสิเฮ็ดตูบอีกหั้นเด้พี่น้อง พวกแป้นอิหยังก็ยังดีเบิดเด้ ม้างออกก็บ่ได้หักได้ฉีก เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดค่อยเนาะ เพราะเฮายังสิเอาไม้นั้นไปใส่ต่อ ยังงามเบิดคู่แผ่นเลย สภาพแบบยังเกือบคือเก่านะเนาะ ทีมช่างหารถเขาเจ้า แต่ว่าน้ำมันเขาซื้อให้ พอดีแหล้วเนาะ แก่ออกกินข้าวอยู่นา โอ้ รถพ่ออลิด ออกไปอีกแล้ว คันที่ 2 ที่ 3 มาจอดใกล้เด้อ เหยียบน็อตอีกซะ เมื่อคืนเหยียบน็อต เหล็กตะปูหลายแถวนี้
เจ้าหั่นแหละ ถิ่มหมดน็อตออกมาได้นี่ เจ้า นี่รถเฮาเหยียบน็อตได้นี่
วางเพลิงเฮาบ่
มาวางเพลิงเฮา เกือบสิมาจอดบ่ได้ น็อตบักใหญ่
นั่นแหละ ตอนนั้นหามไม้ออกมานะมันเหยียบ นี่ก็สิมีอยู่นะ รถไถนี่จะคัน มันคูลงแค่นี้
เอาหมูไปสมเบย เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้องเนาะ เฮ็ดก้างป่างอยู่ เบิ่งเฮือนปวกมันกินไปตามอันนะ มันเฮ็ดฮังปวกใส่ บาดทีนี้ก็เฮ็ดก้างป่างอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย กระจกข้อยบ่ได้เอาลง บ่แม่น ผ้าม่านข้อยบ่ได้เอาลง เพราะว่าแนมมาย่านมันเฮ็ดก้างป่างหั้นนะ ข้อยก็เลยกางไว้เลย แล้วเฮาก็ซักเอาเนาะ ก็อย่ามัน บ่อยากให้เขาเห็นทางใน เหลือแต่เศษซาก แล้วนี่ ถูบ่ได้แล้วพี่น้อง ต้องล้างอย่างเดียว กะโหลน่ะเปื้อมุ่นเบิดพี่น้อง เป็นฮอยเบิด เขาเจ้าอันใส่อันหลังคาเหล็ก ข้อยก็สิหาแก๊สมาวางได้นี่นะ เพราะว่าเฮาต้องได้ ย่านเขาเชื่อมเหล็กมันหยอดใส่เนาะ บาดนี้กะจักสิได้เป็นช่วงหยังพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่ง วงกบนี่ก็ยังดี ยังดีได้ ออกไปก็บ่ได้มีแนวเฮ็ด ปาถิ่มเนาะนี่แหละ เพราะเฮาบ่ได้ใช้เด้ วงกบก็ได้บ่มีแนวเฮ็ดเลย สิขายเป็นมือสองออก มีคนอยากซื้อ ดีแต่ไม้มันเนื้อแน่นเนาะ
โอ้ เจ็บเด้ สิฮอดนาอยู่เร็ว ไปโลด ไปไว เร็ว รถเขาเข้ามาพอดี
เที่ยวที่สอง ใครอยู่หลายคันพี่น้อง น้ำมันรถเด้อบ่าวซา ไผบ่ทันได้ใส่น้ำมัน หนักเด้ แป้นมันไม้หนาเนาะ ไม้หนา ไม้เนื้อแน่น ไม้แก่นพร้อม จ้างทั้งขนทั้งแก่เลย ครบเซตพี่น้อง ทำความสะอาด ข้อยก็สิได้ทำความสะอาดเอง รถคันนี้เข้ามา คันหน้าออกไปจ้า
ยังบ่ได้ติดเครื่องอยู่นี่ โอ้ย ยังใส่น้ำมันอยู่
เนาะ คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ เป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้สาวหลอยนำเด้อพี่น้อง ข้อยสิได้ไปหาหดผักแล้วก็เตรียมออกไปเฮ็ดแนวกินให้เขาเจ้าเนาะ สบายดี